ครับอยู่ในช่วงของยกที่หนึ่งนะ แดงก็คือทางด้านของสิทธิ์จันทร์กรพญาไก่บินจากพิบูลวังสาหารนะ การร่วมกันนี้จาก ครับน้ำเงินนี้จากกุดหวายศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะ ครับแดงก็ดูว่าได้หนานะฮะครับในขณะเดียวกันที่น้ำเงินดูว่าได้สูงได้ยาวกว่านะ นี่เตะหนักต่อยแรงครับทางด้านของสิทธิ์จังนะฮะ โอ้ดูครับหมัดขวานะในขณะเดียวกันที่ หลับทางด้านของเพชรดำในซ้ายนะฮะ เอาโอ้ย ฮุกซ้ายต่อยขวาตรงนะส่งมาทางด้านของเพชรดำในลงไป ฟังกวานบริพงษ์นับไปถึง8นะเอาลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ โอ้โหเข้าไปอีกครับนี่ครับบวกศอกครับนะครับมาดุแล้วครับทางด้านของฝั่งแดงนะ โอ้ครับสิทธิ์จันทร์กรพญาไก่บินนะ นี่ขยับเข้าไปนะหนักแรงครับ1-2นี่ล่วงเลยฮะ นี่ขยับใกล้ๆอีกนะเอากระชากตัดหน้ากระด้านของเพชรดำนะ ไม่ทันระวังตัวนะเพชรดำนะ โดนหนักๆแรงๆหล่นเลยนะ ดูขยับเข้าไปอีก โอ้ยซ้ายเริ่มทำงานแล้ว จับตาดูให้ดีนะเอาแล้วแม่ นี่กระแทก บัดหน้านะ นี่สิทธิรักของชิดชัยสอรุ่งวัฒนานะเอาหมดยกครับหมดยกที่หนึ่งนะ
หนูสองคนครับที่สวมเสื้อหมายเลข69หนูถอยหน่อยครับลูก ลงล่างหน่อยครับลงล่างนิดหนึ่งครับ โอเคครับจะได้ไม่บังกล้องครับบังกล้อง ก็ พักก่อนครับ วันนี้ขอบคุณท่านนายกนะครับท่าน ได้พยายามจัดให้พวกเราได้ชมของดีๆครับมวยครั้งนี้ขอบคุณเซียนวินแท็กซี่ด้วยครับเซียนวินแท็กซี่มือโปรครับ วินแท็กซี่ก็มีคิวประกบอีกหลายงานครับ22 มีนาคมที่วัดบ้านสมเด็จตำบลสูงเนินกระสังบุรีรัมย์แล้วก็25ครับมีนาคมที่ บ้านท่าลาดนะฮะตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับมี 22 มีนาและ 25 มีนาคมที่วันบินแท็กซี่ครับ ยกนี้ยกที่2นะครับขอบคุณกิ๊กณรงค์ศักดิ์ครับที่มอบน้องๆมาชูป้ายนะครับเป็นการบอกยกนะครับ
ยกที่2นะครับ ครับหลังจากยกแรกเนี่ยทางด้านของเพชรดำในโดนหมัด 1-2 ของ ครับ 1-2 ซ้ายขวาของทางด้าน นี่ฝั่งแดงก็คือทางด้านของสินจังลงไปนอน นี่ฝั่งกรรมการในนั่งฝั่งกรรมการนับ ไปถึง8นะ เรามาดูว่ายก2ยกนี้นี่ เพชรดำจะเอาอะไรมาแก้ นะ พอได้น้ำได้ท่ามาโอ้ยหลุดครับ ออกสูงไม่หลุด โอ้นี่ครับ ไม่ครับต่อยมาตรงนะต่อยได้แรงมากนะทางด้านของชินจัง เพชรดำเอาไงนะครับ มือไม้ต้องบล็อกหมัดให้อยู่ครับหมัดซ้ายตรงเนี่ยก็ถือว่า หนักแรงไม่ธรรมดาเลยทางด้านของ ชินจัง นี่พยายามเตะต้นแขนและเตะให้เคล็ดให้ยอก ต่อยกลับมวยหมัดหนักๆอย่างนี้ต้อง ใช้นี่ ครับแข้งนวดครับไปบริเวณต้นแขนเลยครับ ดูว่าครับเพชรดำเอาเริ่มครับเริ่มซ้ายเริ่มออกนะครับ นี่ถีบทางจังหวะวิธีหนึ่ง อยู่ใกล้ๆนะ แล้ววันนี้ก็ นี่ขอบคุณทางด้านของโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเทพนะ นี่หัวเรือใหญ่ครับของงานครับวันนี้ โอ้ ดูครับเอาเตะเจาะไปอีกเอาระวังสับด้วยศอกเอาศอกครับ ทัดบาลาเข้าไปอีกแล้วขวางหน้าเอาโดนเข่าของเพชรดำนะเพชรดำขวางได้ตีเข่าขวาครับเพชรดำขวาอีกไหมนึงเอา คู่นี้ จะเป็นการสู้กันระหว่างนอกกับในหรือเปล่านะ นอกเตะหนักต่อยแรงนะของสินจังพรพยาไก่บินจาก ฝั่ง พิบูลมังสาหารเนี่ย อุบลราชธานีครับน้ำเงินนี่ จากตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อ้าว เริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ เริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับทางด้านของเพชรดำนะ ซ้ายจากพิบูลนะขวาจากศรีขอรภูมิ นี่ขยับโอ้โดนถีบนะครับหมัดซ้ายฮุกซ้ายต่อยขวาหมัดซ้ายอ้าวโดนศอกสับ ต้องบล็อกให้อยู่ครับเพชรดำนะ ต้องบล็อกหมัดให้ดีนะ โอ้โดนเตะนะครับเตะเจาะเตะแรงๆนะออกก็ได้แรงมากครับสิทธิ์จัง ดูว่าเพชรดำเนี่ยก็ ประเภทว่าสู้ยิบตาอยู่แล้วนะ นี่จากดนตึ๊บ ศรีขอรภูมิจากตำบลกุดหวายครับทางด้านของฝั่งน้ำเงินแดงนี่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะ บ้านเดียวกันกับบัวผันทางโสแหละครับทางด้านของแดงนะฮะอ้าวจบยกที่สองนะครับ คู่ต่อไปสู้กันระหว่างทางด้านของประกายแสงอบตชูทัพใหญ่ กับทางด้านของต้นเพชรกับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กครับรุ่งเรืองเล็กเสร็จดวงตาครับขึ้นมารอเรียบร้อยนะ จบจากนั้นดูนาวีแสนศักดิ์แล้วก็ส่งท้ายที่ไฟเตอร์กับทางด้านของขุนศึก ครับ ฉีดเท่าไหร่ 6,000 ฉีดแดงฉีดน้ำเงินนึกว่าฉีดแดงผมจะรับเอา การวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณทางด้านของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนพยอมนะฮะ ครับจากขอนแก่นครับท่านนายกสมพรกลมุตวันนี้ก็มาร่วมชมศึกด้วยนะ
ครับขอบคุณไปอย่างยิ่งครับท่านก็เดินทางมาไกลแต่ก็ถือว่ามวยแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ถ้าว่างก็มาตลอด
พรุ่งนี้ครับไม่ต้องกลับก็ได้ครับเซียนศักดิ์กับนายกครับเปิดห้องเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับเปิดรีสอร์ทนอนเลยครับ
เปิดรีสอร์ทนอนสองคนเลยดีกว่านะ
ใช่ครับ
ยก 3แล้วครับเอาละ
ย กสาม
1-2เลยครับ นะครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ จิ้มด้วยขวานะ เอามาโอ้ยซ้ายยกไปทีเดียว เอาดูว่า โอ้โดนนี่แหละครับแม่ครับยังอยู่ได้นะ แม่ครับ โอ้เอาแม่ครับ โอ้โหเริ่ม โอ้ครับออกอาวุธแต่ละทีกันนะของชินจังหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะ แต่เพชรดำยังอยู่ได้นะเอาหล่น โอ้โหแม่ครับผิด เอาใหม่ แม่ ไม่สู้ก็ไม่รู้นะเอาอัดด้วย แข้งซ้ายเลยครับ โอ้ยซ้ายยาว เอามาดูชุดนี้ครับใครตีใคร ใครตีใครครับชุดนี้นะ ไม่ต้องหนีครับ อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือแล้วก็ต้องของเพชรดำนะ ไปกล้ากล้ากลัวไม่ได้นะ เอาเฮ้ยเป็นนี้พอได้ครับปัดขวาครับดูโอ้ศอกครับดูแทงคืน นะครับแทงเข้าขวาคืนครับอ้าวดูครับ นะครับกดลงไปดื้อๆเลยนะ ยาฉีดของนายกสมพรนี่ผสมมาสูตรไหนนะฮะ เอาสูตรไหนผสมแล้ว โอ้ลงไปนอนไหว้ครูเลยครับนายก
โอ้หมัดนี้ครับหมัดนี้น่าจะเรียบร้อยครับ โอ้ต่อยหนักครับชินจัง
จุกครับ โอ้ถ้าเป็นผมเนี่ยนอนตั้งแต่หมัดแรกนะครับไม่อยู่ให้โง่เลยฮะ
ครับ เป็นชัยชนะที่สวยงามครับ ของชินจัง นักชกจากอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับของทีมงานกรพญาไก่บินครับ ชนะอย่างสวยงามด้วยหมัดซ้าย หมัดฮุกหมัด ต่อยลำตัว